ที่คุณจำเป็นต้องเข้าโรงพยาบาล นอกจากจะกังวลกับอาการเจ็บป่วยแล้ว ยังต้องมานั่งกังวลเรื่องค่ารักษาพยาบาล ถ้าไม่มีประกันสุขภาพติดตัว ต้องจ่ายค่ารักษาแพงไหม หรือถ้ามีประกันสุขภาพอยู่แล้ว แต่กลัวว่าความคุ้มครองจะไม่เพียงพอกับค่ารักษา จากที่อาการทรงๆอยู่ ก็อาจทรุดได้ เปลี่ยนความ worry เป็นความ happy ดีกว่าครับ กับ AIA Health Happy เหมาเบิ้ลคุ้ม เหมาค่ารักษาให้ตามจริงสูงสุดถึง 25 ล้านบาท ต่อรอบปีกรมธรรม์กรณีเป็นผู้ป่วยใน รับความคุ้มครองสูงสุดถึง 25 ล้านบาท ค่าห้องสูงสุด 9,000 บาทต่อวัน สูงสุด 365 วัน หรือถ้าต้องเข้า ICU ก็เหมาจ่ายตามจริง ค่าบริการทางการแพทย์ ค่าบริการทางการพยาบาล ค่าบริการรถพยาบาล ก็เหมาจ่ายให้ตามจริงครับ กรณีไม่ต้องเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน เช่น เข้ารับการผ่าตัดเล็ก ล้างไต ใช้รังสี ทำคีโม เกิดอุบัติเหตุภายใน 24 ชั่วโมง หรือมีนัดติดตามอาการ ทั้งหมดนี้ AIA Health Happy ก็เหมาจ่ายตามจริงให้อีกด้วย แต่ถ้าคุณเป็นผู้ป่วยนอก ก็เหมาจ่ายตามจริงให้สูงสุด 2,000 บาทต่อครั้ง เบิ้ล AIA Health Happy เราเบิ้ลความคุ้มครองให้คุณเป็น 2 เท่า เมื่อตรวจพบและยืนยันเป็นครั้งแรกว่าเป็นโรคร้ายแรง เบิ้ลความคุ้มครองให้จากสูงสุด 25 ล้านบาท เป็นสูงสุด 50 ล้านบาท และต่อเนื่องรวมเป็น 4 ปีกรมธรรม์ยกตัวอย่างเช่น นาย A ทำ AIA Health Happy ความคุ้มครอง 25 ล้านบาท ต่อมานาย A ได้รับการวินิจฉัยและยืนยันเป็นครั้งแรกว่าป่วยด้วยโรคมะเร็งระยะลุกลาม ทาง AIA จึงเบิ้ลความคุ้มครองให้เป็น 2 เท่า จากสูงสุด 25 ล้านบาท เป็นสูงสุด 50 ล้านบาทในปีแรก และยังคงได้รับต่อเนื่องไปอีก 3 ปี รวมเป็น 4 ปีกรมธรรม์และมากกว่านั้นความคุ้มครองที่เบิ้ลยังนำมาช่วยชดเชยค่ารักษาพยาบาลส่วนเกินผลประโยชน์สูงสุดต่อรอบปีกรมธรรม์โดย AIA ช่วยจ่ายคืนย้อนหลังให้ เฉพาะส่วนที่มีความคุ้มครอง ตัวอย่างเช่น หากคุณทำทุนประกันไว้ที่ 1 ล้านบาท ต่อมาป่วยเป็นเนื้องอกในสมอง ต้องจ่ายค่ารักษาไป1,200,000 บาท และภายในปีกรมธรรม์นั้น คุณป่วยเป็นโรคร้ายแรง เช่น โรคมะเร็งระยะลุกลาม คุณจะได้เบิ้ลความคุ้มครองจากสูงสุด 1 ล้านบาท เป็นสูงสุด 2 ล้านบาท ในปีกรมธรรม์ที่ตรวจพบเจอโรคร้ายแรง และยังได้รับเงินชดเชยสำหรับค่ารักษาพยาบาล ภายใต้ความคุ้มครองที่เคยส่งเคลม ในการรักษาโรคเนื้องอกในสมอง 200,000 บาทก่อนหน้านี้คืนอีกด้วย โดยโรคร้ายแรงที่ได้สิทธิ์เบิ้ลความคุ้มครองมี 6 โรคด้วยกัน ดังนี้ คุ้ม AIA Health Happy ให้คุณคุ้มกับส่วนลดค่าเบี้ยประกันสูงสุดถึง 15% จาก AIA Vitality และที่พิเศษสุดๆ หากคุณเป็นลูกค้า AIA Health Happy แผน 15 ล้านบาท และ 25 ล้านบาท สบายใจได้เลยว่าคุณจะได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม จากบริการจัดการดูแลผู้ป่วยรายบุคคล โดย Medix ที่พร้อมให้คำปรึกษาทางการแพทย์ และดูแลคุณตลอดการรักษาจากทีมแพทย์และผู้เชี่ยวชาญทั่วโลก AIA Health Happy มีความคุ้มครองให้เลือกถึง 4 แผน ตั้งแต่ 1 ล้านบาท ไปจนถึง 25 ล้านบาท โดยในแผน 25 ล้านบาท จะได้รับความคุ้มครอง OPD ผู้ป่วยนอกเพิ่มขึ้น ซึ่งให้ค่ารักษาพยาบาล 2,000 บาทต่อครั้ง สูงสุด 30 ครั้งต่อรอบปีกรมธรรม์ค่าเบี้ยก็เบาๆ ไม่แพงอย่างที่คิด เช่น หากเป็นเพศชายอายุ 35 ปี เลือกแผนที่ 4 ความคุ้มครอง 25 ล้านบาท ก็จ่ายค่าเบี้ยเพียงเดือนละ 3,402 บาทเท่านั้น และยังทำได้ตั้งแต่อายุ 6 ปีถึง 75 ปีเลยนะครับ เห็นไหมล่ะครับ จากนี้ไปเมื่อไหร่ที่คุณต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล คุณก็ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย แฮปปี้ได้เต็มที่ เปลี่ยนความ worry เป็นความแฮปปี้ AIA Health Happy เหมา เบิ้ล คุ้ม สมัครง่ายๆ ผ่านตัวแทน AIA หรือคลิก aia.co.th.